สวัสดีค่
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 ะ ยินดีต้
ะ
ะ
อนรับเข้าสู่ช่อง เวิ่น
เวิร์น
เวิร์เวิร์
เว้อ
เวอร์
วันนี้นะคะเราจะมา react น้องๆอ่ะ 4EVE นะคะ ชื่อเพลงว่า Forever ก็คือเพลงน้องอันเนี้ยอยู่ในรายการ TPOP Stage
ใช่
เพราะว่าแต่ว่าเป็นอัลบั้มที่น้องเพิ่งปล่อยมา อัลบั้มเดียวกับเพลงวัดปะละอัลบั้ม
เช่น
เออใช่เพลงนั้นแหละ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดู
ปะ
stage น้องกันเลยนะ
ไป
แต่ว่าไม่รู้นะว่า จะโดนอะไรนะ
ลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ลิขสิทธิ์หรือเปล่า ได้ยินเสียงกันปะ
ได้ กูชอบชุดอะ
อืม
อุ้ยแม่
ฉันชอบโจลิน
คือแซ่บมากแซ่บทุกคนเลย
โอ้
จริง
ตายอาอายลูกแม่
อ่ะอ้ายก็คือลูกอ่ะ ลูกเลย
โอ้เออ
เอ้ยหน้าดีนะ
ผู้หญิงเด็กแก อุ้ยดีทุกคนเลยว่ะ
ใช่ สวยทุกคนเลย
เป็นวงที่แบบ
เฮ้ยแต่ว่าเสื้อมีเขียนคำว่า forever เห็นปะ
อ๋อ
อ่ะอายมันละจ้า แต่เซ็กซี่เนาะ
เออชอบอ่ะ
คนละลุคอ่ะ
ชอบชุดชอบชุดอ่ะ
เออเออชุดสวย
เข้ากับทุกคนเลยนะไม่มีใคร drop ไม่มีใครแบบไอ้นั่นเลยอ่ะ
จริง
แล้วคือมันแซ่บไปแบบเท่าเท่ากันดีคือไม่ได้มีใครแบบดูมากดูน้อยอะไรเงี้ยคือแบบทุกคนแบบ
ใช่ใช่ไม่มีใครเกินกว่าใคร
energy แบบ
โอ้ตายตาย
ได้
แต่เซ็กซี่เนาะคนละลุคอ่ะเออเออชุดสวยจริง
เออชอบอ่ะชอบชุดชอบชุดอ่ะเข้ากับทุกคนเลยนะไม่มีใคร drop ไม่มีใครแบบไอ้นั่นเลยอ่ะ
แล้วคือมันแซ่บไปแบบเท่าเท่ากันดีคือไม่ได้มีใครแบบดูมากดูน้อยอะไรเงี้ยคือแบบทุกคนแบบ
ใช่ใช่ไม่มีใครเกินกว่าใคร
energy แบบได้
โอ้ตายตายอืม
อืม เพลงคือมันมาก เฮ้ยฉันชอบท่านี้ว่ะ
ใช่ไหมฉันแบบแกคือชอบท่าเต้นทั้งเพลงเลยอะชอบทั้งเพลงเลยท่าเต้นอะ
อืมโอ้
โอ้ยคนนี้น่ารัก
คนเมื่อกี้เหรอ
เออน้อง
ฝ้ายฝ้าย
เออ อืมแซ่บมากลูกแม่
คืออาอายดูโตไปเลยอะ
โอ้แต่นางน้องเป็นเด็กมากเลยนะ
ใช่น้องเด็กมาก
โอ้ ชอบ
เฮ้ยเพลงดี เออ อ่า
โอ้สวยจัง
อืม แต่สงสารน้องนะเพราะว่ามันเหนื่อยมากเพลงคือแบบเต้นแบบเต้นยับอะ
เหนื่อย
ไม่แล้วมันต้องเต้นแรงไงเข้าใจ feel ใช่ปะนอกจากเต้นแบบไม่หยุดแล้วนะคือแบบมันแรงด้วยไง
ใช่ เพลงแต่เพลงไอ้นั้นแบบสนุกมาก
เออ ฉันอยากเห็นวงนี้ไปได้ไกลมากเลยอ่ะเอาจริง
ใช่ใช่ใช่
คือเป็น T-pop ที่มีความรู้สึกแบบแกน้องไปได้ไกลอ่ะ
เป็น T-pop ที่ดีอะแล้วก็คิดว่าน่าจะ
เออ ลงตัวมากเลยอ่ะ
ดังมากกว่านี้อีกเรื่อย
อืม
ก็รอดูต่อไปเป็นกำลังใจให้น้องๆไง
ๆใช
ใช่อยาก่ให้ค่ายแบบ นี่ฉันชอบ
เออ
ใช่ค่าย
ก็อยู่ที่การผลักดันของค่ายอีกด้วยนะ
เออ
ด้วย
เพราะว่า
ใช
ใช่แต่
่
แบบว่าคือตอนนี้เราว่ากระแสน้องดีมากเลยนะ
ฝีมือน้องๆคือดีมาก
ใช่ใช่อย่าเทน้องก็พอจริง
อืม
เออ
เออ
ๆจริงขอให้แบบว่าปังๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือชอบมากคือติดตามตลอดเลยนะฉันอะ
จริง เออ
<laughs> คือเพลงน้องติดหูด้วยนะที่สำคัญอะ
อยากให้ จริงๆอยากให้ T-pop แบบดังมากเลยนะเพราะเขารู้สึกว่าคนไทยก็มีความสามารถเยอะอย่างเงี้ย
อืมอืม ใช่ใช่หลายวงที่เราแบบเคย
อืม
react ไปน้องก็คือเก่งกันเยอะมากอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบเออผลักดันเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ใช่
ใช่ อยากให้ T-pop บูมมาก
เพลงดี
ก็นะ ใครที่ยังไม่ได้เคยดูอะเนาะต้องลองไปดู
ลองไปดูเออ
เออ
เพราะว่าเนี้ยแซ่บจริง
ลองไปดูในรายการ จริงแล้วก็ คือฉันนะไปหาข้อมูลมาคร่าวๆถ้าฉันจำไม่ผิดอะเหมือนเพลงเนี้ยจะ produce by นีโน่อะ นีโน่ที่ทำเพลงที่อยู่ค่ายเดียวกับ เออน้องสไปซ์อะที่เป็นเจ้าของค่ายนั้นอะ
อ่า อ่าเหมือนคุ้นๆอยู่สไป
แต่จำชื่อค่ายไม่ได้ว่าถ้าฉันจำไม่ผิดนะ
เออ
คือหมายถึงว่าคนเนี้ยเขาทำเพลงดีมากอะไรเงี้ยเพลงแนวฉันที่ฉันชอบแบบ feel ประมาณเนี้ยแหละ
อืม
อืม นะ
เออ ไป
อ่ะก็
ได้เหรอ
ได้
ก็เนาะอายเหมือนเดิมคือใครที่ยังไม่ได้ดูอะไร stage เนี้ยเนาะของน้องๆอ่ะก็ไปดูกันได้นะจ๊ะไม่ผิดห่วังแน่นอนนะ
ใช
ใช่
คะก็วันนี้เรา3คนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ใช่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย